สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมสุราชและก็พร้อมด้วยทีมงาน jambul นะครับและก็ลุงตุ้ยด้วยวันนี้ผู้ชมครับคงจะแปลกใจนะครับว่า ไม่ได้มาที่สนามนกวันนี้เรามากันอยู่ที่สวนจตุจักรหรือ วันนี้ครับ ผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับช่วยเหลือตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับรายละ 10,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันครับเข้าชมในร้านของนิหมายก่อนนะครับเชิญครับ โอ้โหครับ สวัสดีครับนิหมายครับนี่คุณผู้ชมครับดูบรรยากาศแล้วนี่นั่งทำบัญชีอยู่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับนี่ครับโน่นทางโน้นกล้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสมหมายค่ะ
วันนี้รู้ไหมครับว่า jambul มาช่วยเหลือที่
อ๋อ
นิหมายกำลังประสบอุทกภัยที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็บอกให้เลยนะครับว่าวันนี้เราจะมอบเงินให้กับนิหมาย 10,000 บาทท่วมเยอะไหมครับสักนิดหนึ่งครับ
ที่บ้านนะคะท่วมเยอะค่ะท่วมเยอะ
ที่บ้านอยู่ตรงไหนครับที่บ้านครับ
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทองนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับวันนี้ในฐานะที่ผลิตภัณฑ์อาหารนก
ค่ะ
jambul นะครับก็มอบเงินสดให้นิหมายเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ในวงเงินนะครับ 10,000 บาทครับเชิญทางด้านนี้เลยครับนี่เรามีป้าย jambul ด้วยนี้ครับนี่ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ ความรู้สึกวันนี้ครับสดๆกันเลยคุณผู้ชมครับความรู้สึกครับ
ก็ดีใจอ่ะที่ jambul ได้มาคือดูแลตัวแทนอะไรเงี้ย
ดีใจ ดูแลตัวแทนในการจำหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ก็ขอให้ jambul ร่ำรวยยิ่งขึ้น
ครับ คุณผู้ชมครับถึงตอนนี้เราไปดูข้างในอีกร้านหนึ่งที่ jambul มาช่วยเหลือตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ครับเชิญเลยครับ โอ้โห ไปเจอเจ้าของก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับไหนคนไหนเจ๊เกียวครับ
คนนู้นครับ
คนไหนอ้าวเจ๊เกียวสวัสดีครับอยู่ทางนี้มองกล้องนิดนึงวันนี้เจ๊เกียวเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ไม่ว่าสูตรขนาดเล็กสูตรเอ็นเสร็จและก็สูตรทายขน jambul ช่วยเหลือผู้ประสบน้ำท่วมวันนี้รายละจุดๆไว้ก่อน
เอาจุด
เจ๊เกียวครับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้
อ๋อขายดีค่ะ
ขายดีบอกให้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าเจ๊เกียวอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับแล้วก็ ถามนิดเดียวเจ๊เกียวว่าลูกค้าของเจ๊เกียวเยอะมากอีกส่วนหนึ่งบอกให้เลยนะครับว่าลูกค้าเก่าๆมีไหมเจ๊เกียวที่ว่าไปใช้อาหารตัวอื่นแล้วกลับ มาเปลี่ยนใจมาใช้ jambul มีไหมครับ
โอ้มีเยอะมากเลยค่ะ
มีเยอะเลยครับส่วนใหญ่เป็นประเภทไหนครับ
เยอะเลย ก็เป็นนกแข่งเยอะ
เป็นนกแข่งเยอะนะครับ
ค่ะนกแข่ง
ครับแล้ววันนี้นี่เห็นเป็นกล่องเป็นกล่องส่งที่ไหนครับเจ๊
อ๋อสุ
เดี๋ยวลูกค้าจะมารับคุณผู้ชมครับเอาละในเมื่อ jambul มาแล้วช่วยเหลือตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul มอบเลย 10,000 บาทครับทางนี้เลยครับครับผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรขยันริกสูตรอินเซตหรือว่าสูตรไทยขนวันนี้ช่วยเหลือเจ๊เกียวที่กำลังประสบอุทกภัยผ่านมาจำนวน 10,000 นะครับ เป็นตัวแทนอีกท่านหนึ่งนะครับที่ขายส่งผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ที่ยืนใกล้ๆผมนี้นะครับก็คือเจ๊หงสวนจตุจักรครับสวัสดีครับเจ๊หงครับเจ๊หงครับโอ้โหหาร้านเจ๊มากไม่ค่อยเจอเพราะเราไม่เคยได้มาสวนกัน
เพราะร้านหนูมันเล็กๆอะค่ะ
เล็กๆอ๋อเล็กๆเจ๊ครับวันนี้ผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ไม่ว่าจะเป็นสูตรขยันริกและก็สูตรเอนเซตและก็สูตรไทยขนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือเจ๊ที่ประสบอุทกภัยอยู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ทางผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับบอกกันเลยว่ามอบเงินสดให้เลย 10,000 บาทครับเจ๊ครับนี่ นะครับคุณผู้ชมครับนี่ 10,000 บาทนะครับเจ๊ยิ้มนิดหนึ่งครับ นี่ก็คือร้าน เจ๊หงสวนจตุจักรนะครับ jambul ดูแลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยอยู่นะครับ
ค่ะ
เจ๊ครับช่วงนี้เป็นไงบ้างหลังจากน้ำท่วมเสร็จแล้วนะครับ
ก็ jambul ก็ยังขายดีเหมือนเดิมค่ะ
ขายดีเหมือนเดิม
ค่ะ
ฝนจะตกแดดจะออกยังขายดีเหมือนเดิมเพราะเหตุอะไรเจ๊หงเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุ
ขายดีเหมือน เพราะว่า jambul มันใช้ดีจริงๆค่ะ
ขายดีจริง
ค่ะแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
น้ำท่วมอะไรก็ยังช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับโอ้โห
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าผู้บริหารได้ฟังคุณเจ๊หงบอกว่า jambul ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีการคืนกำไรให้กับ พี่น้องชาววงการด้วยเจ๊ครับวันนี้ jambul มามอบ 10,000 บาทนะดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ ดีใจด้วยค่ะ
อ่ะให้
ขอขอบคุณมากด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านเฮียตีศักดิ์สยามนะครับร้านศักดิ์สยามถ้าดูแล้วก็มี เด็กๆนะครับมีผู้ค้าขายนะครับมาของอะไรเยอะแยะกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าชมกันดีกว่าครับว่าเฮียตีศักดิ์สยามวันนี้จะอยู่บ้านหรือว่าจะพา เด็กๆน้องนกไปไหนกันหรือเปล่านะเดี๋ยวตามผมมาครับกับสุสุราชครับ เฮียตีอยู่ไหนครับเนี่ย ธรรมดาจะนั่งอยู่แถวนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับสงสัยหาไม่เจอแล้วครับพี่ครับเห็นเฮียตีมั้งเปล่า อ้าว
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีเป็นไง
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ
โอ
นี่
้
ผมไม่ต้องพูด
หล่อเหมือนเดิม
คุณผู้ชมครับถ้าเจอเฮียตีครับ
ครับ
ยืนทำอะไรอยู่เนี่ย
ดูของ
ดูของจัดสินค้า
จัดสินค้าหน่อย เด็กมันทำไม่ค่อยถูกต้องเลยต้องดูบ้าง
โอ้โห เฮียตีนี่ริกตลอดคุณผู้ชมนอกจากนอกสนามเหนือใต้ออกตกแล้วนะครับเฮียตีครับวันนี้ผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ผมสุสุราชและพร้อมด้วยทีมงาน jambul นะครับมามอบเงินช่วยเหลือเฮียตีที่กำลังประสบอุทกภัยที่ผ่านมาครับ
ครับผม ครับ
10,000 บาทเดี๋ยวสักครู่เราต้องมอบกันครับ
ครับ ครับ
เฮียตีครับ
ครับ
อยากนั่งคุยด้วยมาแล้วเฮียตีเชิญนิดนึงเอาบรรยากาศแบบนี้นะครับตรงนี้เลยครับเฮียตีตรงนี้ เอากันแบบอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ท่ามกลางบรรยากาศนะครับถ้าเราดูแล้ววันนี้ครับเฮียตีร้านใหญ่จริงๆนะครับพี่น้องชาววงการนกกรุงหัวจุกก็รู้จักว่าเฮียตีศักดิ์สยาม เขาบอกว่า ในอนาคตคุณผู้ชมครับเขาถามมาเยอะเหลือเกินถามสุสุราชและก็ถามใครก็ตามทีมงานผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ด้วยว่า ในอนาคตจะมีอาหารนกประหลอดจุกตัวไหนบ้างที่ขึ้นมาครองตลาดแทน jambul เฮียตีเอาชัดๆเลยนะเฮียตีเพราะว่าทำไมต้องใช้คำถามนี้ถามเฮียตีครับ เฮียตีคร่ำหวอดอยู่ในวงการนกอยู่ที่สวนใครๆบ้างไม่รู้จัก
ก็ไม่น่าจะมีนะฮะเท่าที่ขายก็คือที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ย jambul เนี่ยขายอันดับหนึ่งในร้านเลย
อันดับหนึ่
เยอะที่สุด
งในร้าน
เยอะที่สุด
เพราะเหตุอะไรครับ
เพราะว่าในตัวของเนื้ออาหารเนี่ยหนึ่งมันมีคุณภาพสองกลิ่นหอมถูกปากกับนกนกมันกินแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ร้องดีเล่นดีลิกดีขนสวยนะฮะ
ผลสวย
สุขภาพแข็งแรงนะครับและทำให้แบบว่าขายไปทางภาคตะวันออกตะวันตกหรือทางเหนือเนี่ยยอดขายส่งเยอะมาก100 ลังนี่ ไม่ถึงอาทิตย์หมดแล้ว
มอบกันเลยครับวันนี้ช่วยเฮียตีร้านศักดิ์สยามนะครับ 10,000 บาทจากผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับทางด้านนี้เลยครับ พี่ร้านเจติ๊กอยู่ตรงไหนครับ
ร้านเจ๊ติ๊กเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
นี่เหรอร้านเจติ๊กเหรอครับโอ้คุณผู้ชมตุดใต้ตะปอสวัสดีครับเจติ๊ก
สวัสดี
โอ้โหคุณผู้ชมครับเราเดินมาดูทิวปลาเขาบอกว่าร้านเจติ๊กอยู่ไกลกว่าเพื่อนเจติ๊ก จตุจักรนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ด้วยถ้าดูแล้วคุณผู้ชมก็อาพลุงพลังนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ jambul นะครับเป็น jambul สัญจรวันนี้มอบเงินช่วยเหลือเจติ๊กด้วยนะครับ
ค่ะ
ในจำนวนเงิน 10,000 บาทในฐานะเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ถือโอกาสมอบกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมและเดี๋ยวได้คุยกับเจติ๊กกันสักนิดนึงโอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมครับ ช่วยเหลือนะครับเจติ๊กเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรขยันนิก
สูตรเสริมสูตรอะไรทุกมีหมดนะคะทุกอย่างเป็นขวดเป็น
เป็นขวดมีหมดนะครับ
ค่ะมีหมด
มอบเงินเลยครับ 10,000 บาทครับโอเคครับเอาละถ้าเจอเจติ๊กยืนกันแบบนี้คุณผู้ชมครับนกกรงหัวจุก jambul ดีอย่างไร
อ๋อ jambul นี่มาถึงก็จะมีคนถามหามากกว่าที่อื่น
เพราะอะไรผมเห็นเมื่อกี้ของเฮียตีก็บอกมาเจติ๊กก็บอกมาเป็นแบบนี้ก็ถามอีกคำหนึ่งว่าอาหารนก jambul ดีอย่างไร
เขาบอกว่ากินแล้วมันทำให้นกมันมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วเรื่องของการแข่งขันการร้องเนี่ย
นี่ ครับ
คือมันปากต่อปากอ่ะส่วนพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องนกมากนะรู้แต่ว่ามันขายดีเรื่อยๆ
ฝากถึงคนที่จะมาหาร้านเจติ๊กหรือว่าวันนี้นายกจะมาซื้อของที่สวนจตุจักรอยู่ตรงไหนโซนไหนเจติ๊กสั้นๆครับให้กับพี่น้องชาววงการนกกรงหัวจุกครับ
ได้ค่ะ ที่ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์เด็กนะคะอยู่กับข้างร้านยาบางกอกหาง่ายค่ะเป็นร้าน2คูหาติดถนน
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ท่ามกลางที่สวนจตุจักรนะครับเป็นบรรยากาศของพี่น้องนี่ก็เป็นตลาดปลานะครับมีปลาสวยๆงามๆในสวนจตุจักรเราก็รู้อยู่นะครับว่าที่นี่แหล่งธุรกิจแหล่งใหญ่ของเมืองไทยนะครับหลังจากช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบอุทกภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรขยานิกสูตรอินเซตและก็สูตรไถ่ขนวันนี้รับไป ร้านละ 10,000 บาทนะครับ นี่คือเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับโดยคุณสุสุราชและก็ทีมงานฝ่ายของ jambul ด้วย ที่เราพยายามคืนกำไรให้กับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน ตามภาคต่างๆ หรือว่าตามเจาะสนามนก อีกส่วนหนึ่งนะครับเรายังดูแลตัวแทนที่ประสบอุทกภัยที่ผ่านมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมที่เคารพครับว่าถ้าผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul นะครับเราบอกไว้ให้เลยว่า รักประเทศไทยและก็คืนกำไรให้กับผู้เล่นนกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องอนาคตนี้ ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่านอกจากสนับสนุนรายการศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง 3 แล้ว โดยผมเป็นผู้มอบรางวัลให้กับผลิตภัณฑ์อาหารนก jambul ทุกเสาร์อย่าลืมนะครับ เริ่มตั้งแต่ ประมาณเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับ วันนี้ผมลงตุ้ยเว็บนกสยามนะครับ พร้อมด้วยทีมงาน jambul ต้องลาคุณผู้ชมกันก่อน เจอกันใหม่นะครับ อยากบอกให้รู้นะครับว่า jambul รักประเทศไทยคืนกำไรให้กับผู้เล่นนก สวัสดีครับ